แกช่วยฉันด้วย ปีนี้หมอดูทักฉันว่าชงหนักชงเข้ม นี่ต้องเดินสายไหว้พระทำบุญ ถวายสังฆทานอีกอะโอ๊ยนี่ต้องสวดมนต์เยอะไม่ไหว
จะช่วยยังไงพี่นี่ก็ชงเหมือนกัน
จริง อาจารย์หมอให้จุดธูปไหว้เจ้าทั้งเช้าทั้งเย็นทีละ108ดอก แสบตาแสบจมูกไปหมดแล้วเนี่ย
การแก้ปีชง มันต้องเริ่มต้นที่ตัวเอง พวกคุณต้องมีสติ และเลือกสิ่งที่ดีกว่า แค่ลองเปลี่ยนจากธูปเทียนแบบเดิมๆ มาเป็นธูปเทียน LED
เปลี่ยนปุ๊บชีวิตดีขึ้นปั๊บ
ชีวิตดีขึ้นปั๊บ
รับพลังงานบวกมาเต็ม
ลดมลพิษทางอากาศ ลดการเผาไหม้คาร์บอน ใช้งานได้นานขึ้น ลดขยะจากการผลิตถ่าน 10%เลือกสิ่งดีปีนี้ไม่มีชง เลือกพลังงานดีๆ จาก Panasonic ช่วยโลกช่วยคุณ